อะปั๊บปุ๊บนี่ครับมาแล้วอยากกลับเนี่ยแล้วก็ปั๊บไปได้เลยครับ
In your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that. You're a shotgun bang. What's up with that thing? I wanna know, how does it hang? Straight up, wait up, hold up, Mister Lover, like Prince Nate, you're a sexy mother.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเออไม่ใช่วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเอ่อวาร์ปด้วยการใช้ command block นั่นเองนะครับผมนะก็นะครับ command block ผมก็เตรียมมาแล้วนะผมโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นะครับใครอยากดู command วิธีเสก command block นะผมก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆนะผมหรือคลิปสองคลิปที่แล้วหรืออันอะไรก็ว่ากันไปนะครับวิธีใช้ command block นะครับผมก็วางไปนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ต้องเอ่อต้องพิมพ์ไปนะครับผมต้องพิมพ์ไปว่าทับนะครับผม ที พี แล้วก็ at p นะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะผมสมมุติท่านผู้ชมจะวางมาตรงนี้นะปั๊บเสร็จแล้วตรงนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ช่องแชทนะครับแล้วก็ไปพิมพ์ว่า spawn point spawn point นะครับผมก็จะขึ้นตามหน้าจอนะครับผม spawn point นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมจำจำโอ้โหทำไมมันโอ้ my god จำเลขตรงนี้ให้ได้นะครับผมสองหกหกห้าห้าสองห้าโอ้ยมันช่างยาวอะไรขนาดนี้สองหกโอ้ยนี่มันเลขหลักพันนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองหกหกห้าห้าใช่ไหมเดี๋ยวดูดิสองหกหกห้าห้าอ๋อห้ามันเว้นโอเคแล้วก็อะไรสองห้านะโอเคเออทำไมมันยาวจังฟ้าสองห้าเสร็จแล้วก็นะครับผมป้าบเสร็จแล้วก็ปั๊บปุ๊บฟับ บางทีมันก็จะไปวาร์ปตามไม่ตรงจุดนะผมผมเนี่ยสร้างแบบเนี่ยวาร์ปไม่ตรงจุดโคตรเยอะปั๊บปุ๊บนี่ครับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับถ้าอยากกลับไปนะผมก็นะครับทำเหมือนเดิมครับ spawn point นะครับผมแล้วก็มาเขียนมาเขียนนะครับนะครับเดี๋ยวเราไป spawn point ตรงนู้นก่อนชึบ spawn point นะผมก็ถ้าเราทำการตายแล้วเนี่ยมันก็จะไปเกิดอยู่ตรงนู้นเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่มันจะวาร์ปไปนะครับผมเวลาเราตายปุ๊บมันก็จะไปเกิดตรงที่เรา spawn point นะผม โอ้ไม่เสร็จละโอเค โอ้ย สองหกแปดสี่ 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 นะ จำไว้นะ สองหกแปดสี่ ทับ ที พี at P สองหกแปดสี่ แล้วก็ห้า แล้วก็ห้าป่ะ รอแป๊บนับ เอ้ย ไม่ใช่ สองหก เค แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ ละนะ ประมาณนี้นะผม ถ้าเรา วาร์ปมาปุ๊บแล้วเราอยากกลับเนี่ย แล้วก็ปั๊บไปได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ สามารถวาร์ปไปตรงนั้นก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ เอาไปทำแมปนะผม หรือ เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้เลยนะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผม อย่าลืมกดไลค์ เออ อย่าลืมนะผม เฉพาะเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะครับผม ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับผม ก็ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับผม เครดิตก็อยู่ใต้ description นะครับผม สำหรับคลิปนี้จนคลิปหน้า สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมาก อย่าลืมกด sub และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระหรือไม่มีสาระหรือ อะไรก็ว่ากันไปนะผมสำหรับคลิปนี้จนคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีในคลิปลาก่อนเด้อ อย่าให้สอนอะไร